กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบ่สุหมองสุบอนบ่สิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวก็กับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องแม่ขิงคำบ้านนา อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ้า สังเกตความแห้งแล้งของบ้านเฮา
สบายดีป่าลุง
อ้าวมื้อนี้ก็ได้รับข่าวดีจากหลวงลุงพี่น้องจ้าก่อนอื่นก็กลับสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ลุงลุงฝากของมาให้น้องปุ้นน้องแป้งพี่น้องแหละจ้ะแม่ขิงคำนี่ รุ่นกันในกล่องนะมีอย่างก่อนอื่นก็ขอบขอบคุณลุงลุงหลายๆเด้อจ้ะค่ะขอให้อายุมั่นขวัญยืน เจริญเจริญในทางธรรมเนาะ พอลุงฝากมาให้ตลอดเลย
ขอบคุณขอบคุณลุงลุงหลายๆเด้อที่ฝากของมาให้น้องปูน้องแป้งและแม่คิงคำขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมั่นยืนมั่นยืน
<laughs> ผู้แป้ง ผู้แป้งก็ซีอันน่ะเด้อบ่ค่อยได้ออกกล้องเลยเด้อ <laughs> พวกนางเมื่ออยู่น้ำหน้าอ่าเมื่อดำหน้าบ่
โดย
เลยบ่ได้ไปหาเพิ่นพี่น้องไปดำหน้าเมื่อ
หากว่าได้ดำบ่มีน้ำ
เมื่อดำหน้าน้ำแม่ ก็เลยบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปหาเพิ่น เพิ่นเมื่ออยู่บ้านบ้านหยังกับบ้านห้อยปังเนาะ
โดย
บ้านปังแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยบ่ได้ไปเฮือนเพิ่นเอ้ยมีแต่อมยิ้มทั้งนั้น ของฝากกล่องก็จนแตกเพื่อฮอดเนาะ ของฝากจากลุงลุงโอ้ได้หมอของเขาอีก
อมยิ้ม
เดี๋ยวผู้นี้ได้หุงกินยามนา
อมยิ้มอมยิ้ม อมยิ้ม
อมยิ้มสำสีอมเวลาดำนาเนาะ จิ้ม <laughs> เวลาดำนาสำสีอม มาจากดำนาบ่เมื่อย ขนม ถั่วตัดพี่น้อง
ไปขอโทษค่ะ
อ่ะ ถั่วตัด ตู้มาดู ตู้มาอุ๊บเห็นเนาะ
บีบี
อ้าวผู้ได้มาหรือบ้าน
น้องบีบี
บีบีมาพี่ลูก
มาพี่
บีบี ขนม
ต้องจะแล้ว
มีอย่างเบิง
กล่องนี้ว่าลงลงมา
อันนี้อะเอาออกไป
มีกล่องตัวนี้
เอาออก นี่แต่ขนมลายขนาดเลยลุงลุงมาให้กินกับข้าวเนี่ยดำนาจ้ะ อ่าได้บอกของเขาสองหน่วยพอ
หน่วยหนึ่ง เพื่อ
นี่ด้วยนี่ นี่ยังจ้ะหมอ
โดย
โอวัลติน ปลั๊กไฟ กระติกน้ำห้อน อ้าว หมอหุงข้าวพอดีปูแป้งหุงข้าวกินยำนา ป้าฟ้ามันจนบุบเลย
อ๋อให้มัน
อันนี้หมออันนะ
ดีแค่อีกก่อน
มียังอยู่ในในอยู่จ้ะ มีของขวัญอยู่ในในอยู่จ้ะ รุ่นรุ่นเป็นกล่องพี่น้อง อ้าว
อันนี้ก็รุ่นรุ่นกองยัง
กล่องยางตาหมอของขาวผมมาห่อพี่น้องเลย เป็นทับมาเนาะ
ก็จะบุก
ฟ้ามัน
โอ้
นี่ยังนี่ล่ะ
รุ่นอันนี้มันคู่กันกับตัวนี้
รุ่นเนาะ อ่าหมอหุงข้าว
อืมแล้ว อันนี้เนาะ
อันหนึ่งก็ได้เด้อนี่เด้อ อันเวลาเจ้าสิต้มหรือสิหนึ่งก็ได้นี่ มันมีอัน มันมีแบบว่า ปูแป้งบีบี
อ่าเออแล้วอีหยังไงนี่
อีหยังอีหยังรุ่นรุ่น
อะไรแคนหัวจัก
อีหยังอันนี้ล่ะ
จะออก มันมีสองอัน
นี่อีหยัง เสื้อ
อีกอันหนึ่งดู
อ๋อสิลงลงว่ะ
ห้อยอีกนะ
ร้อยร้อยอันยังร้อยหมกหมก เสื้อร้อย กำไรมุก อะไรนี่โอนตริน อันนี้สิเป็นของไส้พี่น้องจ้า
ร้อยคือ
โอ้มีหอดสไลด์มีครบทุกอย่างเลย ของกินของใส่
ต้องจะอ่าน
หมดแล้วเหลือแต่ถังเหมือนนี้นะ
รุ่นจะเป็นกล่องต่อ
รุ่นพี่น้องเป็นกล่องมียังแหน่ลุงลุงว่ะ อัน
ยังอัน
ยังนะ
กำไร
มา แม่คิงคำ น้องอันซันเจ๊เกาเหลา น้องขิงคำบวกหนึ่งหนึ่งห้าเส้นกราบขอบคุณลุงลุงละลายเจ้าค่ะ ของน้องบีบี มีห้าเส้น หมกพี่น้อง
อันนี้
ของน้องขิงคำ น้องลุงเขียนสื่อไว้อยู่เนาะ
ไอ้ไม่ขายกำลัง
เจ๊เกาเหลา
อะไรแขนสั้น น้องแอนซัน อุ้ย
โอ้ ห่อยเนาะ ลองเบิ้งพี่น้องอืม
ทำทงคำ
งามมาเลยพี่น้องจ้า เป็นหยกหยก
ใช่ไหมคะ เป็นคำแล้วเป็น
ของน้องอันซัน น้องอันซันบู
ของค่ะ
กราบขอบพระคุณลุงหลายลุงลุงหลายๆเด้อเจ้าค่ะของน้องอันซันก็มีเนาะของน้องอันซัน ของเจ๊เกาเหลา
มันอีกอะไรอันบางอย่าง
อันนี้อันนี้อันนี้คงจะเป็นของกัน ของของเจ๊เกาเหลาอ้าโทษพี่น้อง สองอัน ใช่ ของเจ๊เกาเหลาได้สามเส้นพอนะ สามเพชรงามเนาะ
ของภายนอกบีบีบ่อันนี้
เป็นหยกมณี ของน้องอันซันเนาะ ของน้องบิน้องคิงคำ คิงคำ คิงคำมาขอบคุณลุงลุงเด้ ของคิงคำก็มีนะคะ
โอเค
หยก ใช้ของเจ้าได้รุ่นนะแม่
ตอนน้องรุ่นก่อน
รุ่นนะแม่ของเจ้ามียังแน่
น้องปูแป้งน้องปูแป้งน้องบีบีน้องปูแป้ง
เอาสิรุ่นให้นะ เอาเอามีดนะลูกตัดจวดนะลูก
เห็นไหม
รุ่นมีดนะ
ไม่นะ
บ่มีดของเอื้อยอันเด้ มีดที่เออเนี่ย
ไป
เรื่องของน้องบีบี ระเบิดตึ้มเติม
อืมกำไร
กำไรคือกัน มีของไฟแนบ เบิ่งสิรุ่นค่ะอ้าปูแป้งค่ะบ่มี บ่ได้มีสื่อปูแป้ง อ่า โห เอาลุงๆให้ลอยเอาใหม่มาจักเป็นให้ลอยใหม่ลอยใหม่ ปูแป้ง บีบี
เอาไป
ขอบพระคุณลุงๆนะแม่ลูก
น้อง ขอบคุณหลวงลุงหลายๆเด้อ ที่ฝากก็มาน้องปูน้อง
อันนี้เพิ่นบอกว่าให้คอย
เจ้าค่ะ
แป้งน้องบีบีแล้วก็น้องกินข้ามคอยสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จน
แกะ ให้คอยแกะอันนี้นะ
อะไรยัง
มันยืนมันยืน
ให้คอยแกะ
อันนี้
เออ
คอยวะ
เออ
อืม เราลุงลุง
แกะ
ปู
บอกให้น้องปู
ในว่านี้
แป้ง
น้องแป้งรุ่นเอามันมีอันอายุ
นี่ รุ่นรุ่นเบิ้ง
แกะค่อยๆนะ อย่ามันแตกข้างในมันดี
เขาน้องแป้งนะตัวผู้หญิงเขาน้องปูนะตัวผู้ชาย
เป็นว่า
โดย
เป็นอีหยังนะพี่น้องจ้าลุงลุงให้รุ่น บ่ให้เบิ่งดอก
โอ้ย คอยเอาออกเพิ่นว่า
เบิ่งเอื้อสิคอยออกให้
สมมติบอกว่า เฮ้ยน้องปู
อ้าโธ่ รุ่นรุ่น มีเงินนำเด้อค่ะ มีจักร้อยนับมึงดู
สองร้อย
อุ้ย อีหยังอันนี้ลูก
อุ้ยเกือบแตก
คืออีหยังอันนี้
ไปบุญทอง
คืออีหยังอันนี้
ไปเออเปิดเอาหน้า
นี่สากใส่สมุนทองเพิ่นว่า
อ๋อสร้างได้
โดย
โดยโดยอันนั้นบ่
สากใส่ตัวนี้วะ
นับเงินบ่เป็นครับ
เอามาสินับให้นับบ่เป็น
ค่ะ
นับบ่เป็นเลยติ
อืม
เขาเรียนของได้นี่นะก็เป็นตาอายแทกนับเงินบ่เป็นนะจ๊ะ
เด้
สาม สามร้อยเก้าสิบนะคะ อ๋อ กราบขอบพระคุณหลายๆเจ้าค่ะ
ใส่กันเลย
เดี๋ยวใส่เลย
เอาไว้ให้น้องปูน้องแป้งเอาไว้ซื้อของใส่ที่จำเป็นเด้อกราบขอบคุณลุงลุงหลายๆเจ้าค่ะ
กล่องกล่องที่สอง
ได้ทั้งของได้ทั้งเงินก็ดีใจนำน้องๆเนาะ
โอ้ย นี่กล่องตัวนี้กล่องของน้องแป้งกล่องตัวนี้กล่องตัวผู้หญิงนะ
อาป้า
อืมอย่าอย่าฟังหลายเด้อ
อืม
เวลาห้องเนี่ยให้แม่ให้ได้ยิน พักเอาใส่หูหลายโหลดเดี๋ยวสิบ่ได้ยินพังเพลงบ่ลุงลุงเหรอ
โดย
ฮะ
โดย
ฟังเพลงบ่
โดย ค่อยๆลุก
เอออันนี้กล่องของปูแป้งเบิ่งต้องรุ่นว่ากล่องของน้องปูน้องแป้ง
อันนี้กล่องของน้องแป้งเป็นของคนยิง
อ่า เด้มีคนละกล่องเด้อ นี่อุ้ยอุ้ย
กล่องของน้องปูน
นี่ของน้องแป้ง
ประเทศหายเป็นระดับเลยนะก็นะ
แม่นคนละอันเลยเด้อ
น้านับให้แน่นับบ่เป็น
เอาเปิดรุ่นเอง ทำกันบอ
เออ นี่มาแกะข้างหลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองร้อยค่ะขอบพระคุณหลายๆเจ้าค่ะลุงลุงอ่ะขอบคุณลุงลุงนะลูก
ขอบคุณลงลุงละลายเด้อ
ขอบคุณหลวงลุงหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องปี
ถ้าให้น้องปูน้องน้องปูน้องแป้งตั้งของ
ได้กันทั้งของฝากและทั้งเงินเนาะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมันยืนมันยืน
ฝากแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมันยืนมันยืน
โดยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนำเนาะพี่น้องที่คอยเบิ่ง คอยชมก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ
ยัง
ลองดูค่ะลองด้วยนะ เวลาพังจังได๋คือบ่ฮู้ พังจังใดอันเอาเพลงใส่นั่นนี่บ่
เสื้อมูทูธ แอมมาทู
ต้องเสื้อโมทูธบ่
เลย
เฮาก็ได้ว่าไม้ซะดอกพี่น้อง
แกบ่ได้
เอาเอาเอาเฮ็ดบ่เป็นบ่ใส่เอง
ให้โทรให้น้องลุงบอก
ให้ลุงๆบอก นะ เคยเอื้อก็บ่เคยใส่จักเทื่อบ่เคยบ่เคยมี เอาใส่กล่องของไผของมันไว้ลูก ใส่กล่องของไผของมัน อมยิ้ม ป้ามีแต่อมยิ้มลุงลุง เด็กๆสามสีอมเวลายามอ่า ดำนาเนาะ เกี่ยวข้าว กราบขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าค่ะ ทิ้งคำมาอยู่สำ ให้น้องทิ้งคำ ขนมเยอะแยะเลยพี่น้อง
อันนี้สองมีสี่อัน
มียังแหน่เอามาเบิ่งดูในตั้งไว้ดิลูก ต้ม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 
สี่กล่องน้องกินคำก่อน
ของหลายๆพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แม่ขิงคำบ้านนากับสิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องพบกันคลิปหน้ากล่าวขอบคุญขอบคุณลุงลุงและกา เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋ากลับสบายดี
สบายดีป้าลุง
ดีป่าลุง
เอฟ ซี ก็คือสิขินฮอดน้องปูน้องแป้งเนาะพี่น้องบ่เห็นหาก็เห็นหน้า พวกนางบ่ว่างพวกนางเอามาหาเอามาหาแม่